กุศล ธัมมังอกุศล ธัมมังอัพยากตาธัมมากตเมธัม กุศลายัสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิง ติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิเวท วกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัม ติสุขังปัทมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขังปฏิปทังทันทัง ยังทุกขังปฏิปทังขิปปาภิญญังสุขังปฏิปทังทันทัง ยังสุขังปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสมิงสมัยเยภัสโส ติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลา
ยัสมิง
สมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิง ติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัต
ติยา
วิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโส โกทิภาวังอวิตากังอวิจารังวิสมาธิชัมเปติสุขังทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติปิยาจวิราคังอุเปกขโกจวิหรติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะกายเยนะปฏิสัม
เว
เทติยันตังอริยังอาจิขันติอุเปกขโกสติมาสุขวิหาริติตาติยัง
ชานัง
ปัจจวิหารติสุขาสจาปหานาทุขาสจาปหานาปุเพวโสมนัสสโทมนัส
สา
นังอาทังขมังอทุกขมสุ
ขังอุ
ขาปริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทานทัน
ทา
พิญญังทุกขาปฏิปทานขิปปาพิญญังสุขาปฏิปทานทันทา
พิน
ยังสุขา ปฏิปทานขิปปาพิญญังตัสมิงสมัยเยปัสโส
โหติอวิเค
โปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมัยเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายโพมิยาปติยา
วิเว
เจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัมเมหิสวิตากังสวิจารังวิเวกชัม
ปี
ติสุขังปฐมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขา ปฏิปทาน
ทัน
ทาพิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปทาน
ขิ
ปาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทานทันทาพิญญังสุญญตังสุขา
ปฏิปทาง
ขิปปาพิญญังสุญญตังตัสมิงสมัยเยปัสโส
โห
ติอวิเคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลา
ยัสมิง
สมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายโพมิยาปติยาวิตากวิจารานัง
โก
ปัสมังอาชาตังสัมปสาทนังเจตโส
เอ
โกธิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัมปีติสุขังทุติยังชานัง
อุปสัมปัช
ชวิหรติสุขาปฏิปทานทันทาพิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปทานขิป
ปา
พิญญังสุญญตังสุขา ปฏิปทานทันทาพิญญังสุญญตังสุขา
ปฏิปทาง
ขิปปาพิญญังสุญญตังตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเคโป โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมัย เย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหา
นายปัทมายโพมิยาปติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธรรม
เมหิสวิตัก
กังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขังทุปปทมังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังทุกขัง
ปฏิปทัง
ขิปปาภิญญังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทังทันธาภิญญังอาปนิหิตังสุขัง
ปฏิปทัง
ขิปปาภิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเค
โ
โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหานาย
ปัทมายโพมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตัง
สัม
ปัสสะทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัม
ปีติ
สุขังทุติยังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธรรม ยังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอาปนิหิตังสุขัง
ปฏิปทัง
ทันธาภิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอาปนิหิตัง
สุขา ปฏิป
ทังปาภิญญังอาปนิหิตัง
ตัสมิง
สมัยเยภัสโสโหติอวิเคโป โหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลายัสมิง
สมเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายโพมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปัสมังอาชาตัง
สัม
ปัสสะทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารังสมาธิชัม ติสุขังทุติยังชานังอุปสัมปัชชวิหรติปีติยาจวิรา อุเปกขโกจะวิหรติสโตจะสัมปชาโนสุขันจะการนปฏิสังเวเทติยันตังอริยังอาจิคันติอุเบกขโกสติมาสุขวิหาร
รีติตาติ
ติ ติยังชานังอุปสัมปัชชวิหรติสุขัสสะจาปหานาทุขาสจา
ปหานา
โปเพวโสมนัสโทมนัสสานังอัตถังขมังอทุขมสุขัง
อุเบก
คาสติปริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติปัทมังชานังทุติยังชานังตติยังชานังจตุทัง
ชา
นังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทางทัน
ทา
พิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทางขิปปาพิญญังอาปนิหิตังสุข
คา
ปฏิปทางทันทาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทางขิปปาพิญ
ยัง
อาปนิหิตังตัสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคม
โอโหติ
อิเมธัมมากุศลาติกตเมธัมมากุศลายัสมิง
สมัยเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานัง
ปหานา
นายปัทมายภูมิยาปติยาวิเวเจวกาเมหิวิเวจากุสเลหิธัม
เมหิสวิต
ตาคังสวิจารังวิเวกชัมปีติสุขัง
ปัทมัง
ชานังอุปสัมปัชชวิหรติทุกขาปฏิปทางทันทาพิญญังชันทาธิปัต
เตยยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตย
ยังทุกขาปฏิปทางขิปาพิญญังชันทาธิปัต
เตยยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัต
เตย
ยังสุขาปฏิปทางทันทาพิญญังชันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัต
เตย
จิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทางขิปปาภิญญังชันทาธิปัต ยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังตัสมิงสมัยเยปัส โหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุสลาติกตเมธัมมากุสลา
ยัสมิงสมัยเย
โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิกตานัง
ปหา
นายปัทมายภูมิยาปาติยาวิตากวิจารานังโอปสมังอาชาตัง
สัม
ปัสสะทนังเจตโสเอโกทิภาวังอวิตากังอวิจารัง
วิเวก
สมาธิธรรมปีติสุขังทุติยังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติปีติยาจวิราคังอุเปกขโกจวิหรติสโตจะสัม
ปชาน
โนสุขันจะกายเยนะปฏิสังเวเทติยันตังอริยังจิขันติอุเปกขโกสติมาสุขาวิหาเรติตาติยัง นางอุปสัมปัชวิหรติสุขาสจาปหานาทุขาสจา
ปหา
นาโภเพวโสมนัสโทมนัสสานังอาทังขมังอทุกขมสุขัง
อุเบกขา
สติปาริสุทธิงจตุทังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติปัทมังชานังทุติยังชานังตติยัง
ชา
นางจตุทังชานังปัญจมังชานังอุปสัม
ปัจ
ชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันทาพิญญังชันทาธิปัต
เตย
ยังวิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตย
ยังทุกขาปฏิปทังขิปาพิญญังชันทาธิปัต
เตยยัง
วิริยาธิปัตตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัต
เตย
ยังสุขาปฏิปทังทันทาพิญญังชันทาธิปัตตยังวิริยา
ธิปัต
ตยังจิตตาธิปัตตยวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังขิปา
ปิญ
ฉันทาธิปัจจยังวิริยาธิปัจจยังจิตตาธิปัจจยวิมังสา
ธิปัจ
จยังอทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาธิปัจจยังวิริยาธิปัจ
จยัง
จิตตาธิปัจจยวิมังสาธิปัจจยังอทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาธิปัจ
จยัง
วิริยาธิปัจจยังจิตตาธิปัจ
จ
ยังวิมังสาธิปัจจยังอสุขาปฏิปทังขิทันธาภิญญังฉันทาธิปัจ ยังวิริยาธิปัจจยังจิตตาธิปัจจยวิมังสาธิปัจ
จ
ยังอสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาธิปัจจยังวิริยาธิปัจ
จยัง
จิตตาธิปัจจยวิมังสาธิปัจจยังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเค โหติเมธัมมากุสลาติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวะ
หังมริสามิ
นาทิเมเอทสังสโยติ